ส่งซิมไปให้คนที่จะรับภารกิจ ไอ โอ ส่งทางจดหมายแบบนี้จากหน้าซองแบบนี้ เดี๋ยวผมพาท่านประธานและเพื่อนสมาชิกไปดูห้องปฏิบัติการกันเลยที่ห้องปฏิบัติการได้รับรางวัลดีเยี่ยมเนี่ยมันดีขนาดไหน เปิดไปดูครับมีตั้งแต่วาระการประชุมที่บอกกันว่าจะประชุมเรื่องอะไรบ้างและต่อไปครับมีการบอกว่าจะส่งซิมไปในแนวทางไหนส่งซิมไปให้คนที่จะรับภารกิจ ไอ โอ ส่งทางจดหมายแบบนี้จากหน้าซองแบบนี้ต่อไปครับรักษาความมั่นคงรักษาความปลอดภัยเอกสารซื้อกระเป๋าให้คนละใบ ใส่ซิมเข้าไปข้างในแล้วถืออย่าให้ใครเห็นแล้วถือไปอย่าให้ใครรู้ว่าข้างในมีซิมอยู่นี่คือรักษาความปลอดภัยขั้นสุดยอดของกองทัพต่อไปครับ มีการมอบหมายชัดเจนครับในวันนั้นบอกว่าหน่วยไหนทำอะไรบ้างผมจะชี้แจงให้ท่านประธานฟังนี่คือ PowerPoint ที่เขาใช้อบรมกันในกองทัพครับมอบหมายงานชัดเจนกรมทหารราบที่สามไปดูเพจจอมยุทธกรมทหารราบที่แปดไปดูเพจเรื่องงานไม่ขยับกินเรื่องกินตับขอให้บอกเพจทหารราบกรมทหารราบที่สิบหกไปดูเพจชาวไทยร่วมมือกรมทหารพัฒนาที่สองไปดูเพจดาร์คเวเดอร์กรมทหารปืนใหญ่ที่สามไปดูเพจระดมทีนกรมทหารราบที่หกไปดูเพจ We Love Nurse พยาบาลของประชาชน กรมทหารปืนใหญ่ที่หกไปดูแลเพจอีหยังกระดอกกระเดีย กรมทหารช่างที่สองไปดูเพจกูไม่เอากรมทหารม้าที่เจ็ดไปดูแลไปดูแลเพจผู้ชายลายพรางกรมทหารราบที่สิบสามไปดูแลเพจข่าวสายเขียวกรมทหารราบที่ยี่สิบสามไปดูเพจที่นี่ประเทศไทยและกรมทหารม้าที่หกไปดูแลเพจอีสานผาม่วน นี่มอบหมายกันชัดเจน แล้วท่านจะปฏิเสธกลางสภานี้อีกไหมว่าปฏิบัติการ ไอ โอ เป็นเพียง พี อาร์ กองทัพและประชาสัมพันธ์การทำงาน ถ้าประชาสัมพันธ์การทำงานเองของกรมตัวเองเขาไม่ตั้งชื่อของเพจแบบนี้ เขาไม่ตั้งชื่อตามความสนุกตามความใคร่ของผู้บังคับบัญชานี่บ่งบอกให้รู้เลยนะว่าผู้บังคับบัญชากรมไหนสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษ นี่ไม่พอครับความจริงใจของหน่วยงานนี้ที่ตั้งอกตั้งใจทำเหลือเกิน มีการมอบรางวัลด้วยท่านประธาน กรมทหารราบที่สามมอบรางวัลให้จ่าสิบตรีคนหนึ่งขออนุญาตท่านประธานผมอ่านชื่อได้ไม่เสียหายและผมจะแสดงความยินดีกับเขาจ่าสิบตรีเป็นหนึ่งสมสนุก ได้เป็นผู้ที่มีการติดตามสูงสุด ยินดีด้วยน้อง คนต่อไปกรมทหารราบที่แปดที่ทำเพจเรื่องงานไม่ขยับเรื่องกินตับขอให้บอกผู้บังคับบัญชาได้รับรางวัลนักรบไซเบอร์ดีเยี่ยม ท่านประธาน นี่กองทัพจะทำอะไรกันต่อไป ถ้าหน่วยทหารราบที่แปดทำเพจแบบนี้แล้วได้ดีเยี่ยม ดูต่อท่านประธานกรมทหารราบที่สิบสามครับได้รับรางวัลห้องปฏิบัติการดีเยี่ยมเดี๋ยวผมพาท่านประธานและเพื่อนสมาชิกไปดูห้องปฏิบัติการกันเลยที่ห้องปฏิบัติการได้รับรางวัลดีเยี่ยมเนี่ยมันดีขนาดไหน นี่ครับ ทำงานกันอย่างตั้งอกตั้งใจ ดูเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กทั้งวันนี่ห้องนี้มีแอร์หน่วยเดียวนะคนข้างในเขาบอกมีแอร์หน่วยเดียวนั่งทำงานกันแบบนี้แล้วกลัวนายไม่รู้ขึ้นโปรเจคเตอร์นิดหน่อยแล้วเวลาปฏิบัติงานปฏิบัติการยังไงรูปต่อไปเลย ทำงานไม่ยากครับ เป้าหมายเป็นใครเอาขึ้นโปรเจคเตอร์แล้วบอกเฮ้ยยกพลขึ้นบกนี่ตัวอย่างพาไปถล่มเพจอีสานใต้เสรี จนเขาตุ้มปัดตุ้มเป๋เหมือนกันนะเพราะว่ามีอีหยังกระดอกกระเดี่ยก็ไปด่าเพจอีสานพาม่วนก็เข้าไปด่า เรื่องงานไม่ขยับเรื่องกินตับก็ไม่บอกก็ด่าทุกวันนะท่านประธานแล้วก็จะไปรอดได้ยังไงเพจเนี้ย เนี่ยชี้เป้าและกลัวผู้บังคับบัญชาไม่รู้ยืนชี้ให้ด้วย ว่าผู้บังคับบัญชาไร้สติปัญญา หน้าต่อไปครับ นี่มีการทำงานกันอย่างชัดเจน ว่ามันเป็นภารกิจหลักภารกิจลับขนาดไหนทำงานกันแบบว่าต้องประชุมกันทุกสามวันเจ็ดวันห้าวันสามเดือนหกเดือนและรายปี ท่านประธานครับหน้าต่อไปครับ มีครบทุกมิติครับกระทรวงกลาโหมได้งบประมาณไป top five ของประเทศไม่ผิดหวังพี่น้องประชาชนเลยครับนี่มีการรายงานคนที่นั่งอยู่นี่เป็นรองแม่ทัพภาคสองติดตามสถานการณ์คนที่ยืนอยู่นั่นพันเอกนรนทท่านประธานจำชื่อนี้ให้ดีนะครับเป็นตัวการหลักตัวการสำคัญของโครงเรื่องนี้หน้าต่อไปครับ และการกระทำครั้งนี้นี่มีการประชุม conference กันถึงศูนย์ปฏิบัติการทัพบกที่กรุงเทพมหานครและท่านผบทบอย่าบอกว่าไม่รู้นะแล้วรอบนี้ผมขอนิดเดียวพี่ช้างอย่าตอบแทนท่านนายกถ้าพี่ช้างตอบแทนอีกก็บอกว่า พี อาร์ ประชาสัมพันธ์รอบนี้ พี อาร์ ไม่ได้แล้วล่ะท่านท่านท่านจะอีหยังกะลอกกระเดียอย่างเงี้ย หน้าต่อไปครับ รูปนี้ครับชัดเจนว่ากองทัพมีส่วนรู้ส่วนเห็นและบุคคลในภาพนี้มีแต่ระดับบิ๊กบิ๊กของกองทัพนั่นก็คือพันเอก นั่นก็คืออ่ารองโครองโคอดีตรองโฆษกกองทัพนั่งอยู่ตรงนั้นครับเท้าแขนหน้าขาวๆนั่นพันเอกหญิงนุสราวรภัทราธรอดีตรองโฆษกกองทัพบกและที่นั่งหัวโต๊ะใส่สูทนั่นพันเอกยุทธศักดิ์รักเสรีพิทักษ์รองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสารสนเทศหรือปฏิบัติการ ไอ โอ นี่ number one เลยนี่บ่งบอกให้รู้ว่ามีการประชุมกันมากน้อยแค่ไหนรูปต่อไปครับ แล้วท่านผบทบท่านจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นผมไม่รู้เรื่องเลยและหน่วยงานต่างๆก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ นี่เขาประชุมกันดูดิมีทุกหน่วยเลยนะท่านประธานจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้เพราะมุมบนสูงสุดซ้ายมือนั่นผบทบ และผบทบก็เป็นลูกน้องคนสนิทมิตรสหายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ชอบปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือให้กับนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือคนเดียวกันก็ช่วยตัวเองกันไป
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin ทีวี Amarin ทีวี.